ลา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 นะครับ วันนี้เราอยู่กับ MIB นะครับ วันนี้ผมจะมาตกปลานะครับ โอ้ดูดีว่าจะได้อะไรนะครับ เอ้าไม่ได้เคียอะไรเลย ซึ่งน้ำในเมืองโอไฮโอของเราแม่งก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ ฉันได้ข่าวว่าฝั่งตรงนั้นแม่งก็น้ำแข็งก็น่าจะหายไปแล้วนะ ซึ่งมันเป็นฝีมือใครก็ไม่รู้แหละนะ แต่ที่ฉันรู้ๆเนี่ยอาจจะเป็นฝีมือของเพื่อนของฉันก็ได้นะ ที่ทำเกือบหนึ่งชั่วโมง ฉันอยากจะรู้จริงๆว่ามันเป็นใครกันแน่นะ ที่ทำขุดน้ำแข็งเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวโอ้โห ถ้าเป็นคุณล่ะคุณจะกล้าทำไหมล่ะงานนี้ ต่อให้ได้ค่าแรงน้อย แต่มันก็คุ้มค่าแล้ว <laughs> โอ้นี่อย่างขับจริงๆเงินแค่แสนเดียวมันจะไปพออะไรสำหรับฉันนะ มาคนอย่างฉันเนี่ยต้องร้อยล้านสิครับ ผมบอกเลยว่าอิ่มแน่นอน ก็คือเงินเดือนของ MIB นั่นแหละนะครับ มา ดูดีว่าผมจะได้ปลาหรือไม่รอบนี้เอ้ยปลามาแล้ว ไหนว่าปลามึง นั่นไงมาแล้วตบเลยครับอุ้ยได้เลยวะ เฮ้ยนี่ไงเราได้ปลาแซลมอน เดี๋ยวนะปลาแซลมอนมาจากไหนวะเนี่ย โอเคนะมันคงอยู่ในน้ำนี่